สวัสดีพวกเองทำอะไรเดี๋ยวเนี่ยในคลังมันมีที่เก็บของอันนี้เก็บมีดเฉยๆ อาหารเฮ้ยเดี๋ยวอาหารในคลังไม่มีเยอะ กูไม่ได้จะใช้หมด ออกมาครึ่งหนึ่งแบ่งครึ่งต่อครึ่งแล้วกัน โอเค อันนี้ครึ่งหนึ่งนี่ครึ่งหนึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง อยากได้โถวันวะ หลัก เฮ้ยแม่งถ้าสร้างกระท่อมเยอะนี่แบบ กระท่อมมึงฟาร์มมึงเงินหนึ่งฟาร์มมึงเอ้ยนั่นทีนะเป็นแผนการที่ดีแต่นี่กูเขียนนี่ก่อน อ้าว โอ้ยคนเก็บสมุนไพรที่ตกใจ <laughs> นึกว่าใคร แม่งจะเริ่มเปิดคลิปยังไงประเด็น ปักเขาให้ เอาละครับก็ตอนนี้เรามีภารกิจใหม่เข้ามาก็คือเราจะเปิดการค้าเสรีนะฮะเราจะทำเป็นแผง ตลาดเพื่อขายของตลาดกลางนะฮะไม่ใช่ตลาดมืดนะเพราะว่าตอนนี้มันสว่างอยู่ ก็อีกสักพักคงจะเป็นตลาดมืดแหละฮะ มุกอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคก็ตอนนี้เราจะมาดำเนินการเพื่อทำตลาดขาย ในเกาะที่มันเป็นชนเผ่านะมีตลาดขายด้วย แล้วมันน่าจะมีเผ่าอื่นด้วยหรือเปล่า ซึ่งที่จะมาซื้อของเรานะฮะ มันตลาดขายหรือที่เก็บของเลย โอเคสำเร็จครับ นะมี quest ต่ออีก ตรงนี้มีใครเฝ้าหรือเปล่า เหมือนเราต้องเอาของมาใส่อ่ะ เอาละตอนนี้คือเคลียร์การตลาดไปเป็นที่เรียบร้อยนะก็คือจัดระบบไปนะครับ คือตลาดตรงนั้นก็ต้องมีคนเฝ้าเหมือนเดิม ใช่ก็คือใช้ คนของเรานั่นเองนะฮะ เดี๋ยวแวะกระท่อมร้างตรงนี้นิดนึงนะฮะเพราะว่าตอนนี้เอาคอร์สมาด้วย ใช่เราจะพลาดทรัพยากรตรงนี้ไปไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวแวะแป๊บนึงอุตส่าห์เดินผ่านมาทั้งที ไปอ่ะ โกยไปให้หมด เอาให้หมด กระท่อมใครไม่รู้มาสร้างเป็นกลางน้ำก็เสร็จโจรเลยโอเคเราไม่ใช่โจรนะเราเป็นผู้ผ่านทาง ผู้มาเยือน ภูเขาไฟก็ยังระเบิดโอเคครับก็ซึ่ง quest ตอนนี้ก็คือเขาให้เราไปตัดเชือกตรงสะพาน แล้วเราก็ไปทำไมไม่ให้ตัดตั้งแต่ตอนแรกก็เนี่ยจะให้เดินกลับไปกลับมาทำไม อันนี้ก็สงสัยอยู่นะ หรือว่าเราต้องไปตามคนมาช่วยหรือ ไอ้ตรงนี้อาจจะเป็นสะพานที่เราไว้เปิดการค้าเสรีกับเผ่าอื่นก็ได้ใช่ฮะ ทรมานกับการเดินทางจริงนะน่าจะมีรถหรือม้าเอ้ยเดี๋ยว มีรถก็บ้าอะไร <laughs> มันอยู่คนละที่กันเลยมันอยู่คนละยุคกันเนี่ยมีม้าหรืออะไรขี่ก็ยังดีอ่ะ เดินแบบทั้งวี่ทั้งวันเลยยังไม่ถึง เอาละฮะเราจะมาตัดเชือกตรงนี้กัน คงน่าจะใช้มีดหรือเปล่า อ๋อไปครับนี่ฮะสะพานเราไปแล้ว แล้วลงแบบนี้ด้วยพังแน่ ยิเช่สะพานไม่น่าข้ามเลยไม่มีอะไรยึดติดกันเลยฮะแล้วตูจะกล้าข้ามไปยังไงวะเนี่ย โอ้แล้วไอ้ที่สร้างขึ้นไปสูงๆนี้สร้างเพื่ออะไร ไม่ได้ยึดกับสะพานเลยด้วยฮะยึดแค่ตรงนี้ที่เดียว ข้างบนแถมสร้างไม่เสร็จด้วยนะ เรื่องจะปล่อยสะพานได้เฮ้ย มันจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเหลือเกินเดินข้ามสะพานที่แบบ ไม่มีอะไรยึดติดเลยเนี่ยนะ เอาว่ะ คืออาจจะเป็นการสร้างแบบในยุคโบราณนะที่แบบปล่อยลงมามันก็จะยึดกันเองอะไรประมาณนี้นะเพื่อช่างเถอะนะเรื่องนั้น เอาล่ะเราไปสนใจเรื่องที่ว่าข้างหน้าว่ามันจะมีอะไรนี่แหละนะ แซนแลนด์ ดินแดนเรไซฮะ เฮ้ยอันนี้เฮ้ยนี่เป็นแร่ธาตุด้วยมีแร่ฮะใช้ pickaxe ขุด โอเคตอนนี้เรายังไม่ได้ทำมาก็คือสามารถทำได้แล้วแต่ยังไม่ได้ทำมา ก็คือมันยังไม่มี quest มาอ้าวเจอกระท่อมร้างกลางป่า กลางหุบเขาสิกลางป่าบ้าอะไร คือตอนนี้เขาให้ไปค้นหาเผ่าใหม่นะครับก็คือ น่าจะทำการค้ากันได้นะ ชนเผ่าที่อยู่ในหุบเขาแต่ขั้นแรกขอของในกระท่อมนี่ก่อนเลยแล้วกันเอา ผมครับไม่ได้โค้กด้วย ได้โค้กเหรอแป๊บซี่หรือโค้ก <laughs> ที่บดยา โอเค อันนี้อะไรเหมือนเป็นหินเนี่ย หินแบบไม่ มันต้องมีของอะไรใหม่ๆแปลกหูแปลกตาบ้างสิ เอาละฮะหลังจากที่เดินมาครึ่งค่อนวันก็ได้เจอสักทีเผ่าใหม่ แล้วก็นึกว่าจะเป็นหมู่บ้านเป็นคน เดินคนเดียวโดดๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะ อ๋อมาขุดดินนะครับขุดดินคนเดียวใช่ไหมแถวนี้มีหมู่บ้านชนเผ่าใหม่หรือไม่ ได้เจอกระท่อมร้างมา โอเคเดี๋ยวขอคุยกับเขาแป๊บหนึ่ง
Tusa Aranada Hana.
โอเคก็ได้รู้เรื่องราวคร่าวๆนะครับว่าที่พื้นที่ตรงนี้คือเขาไม่ต้อนรับเรานะเขาบอกว่าไม่มีใครมาจาก ที่ตะวันตกนะครับก็ไม่มีใครเลยปลดไปจากที่นี่ซะที่นี่ไม่มีอะไร ก็คือถ้าอยากไปต่อก็คือต้องไปหาคนที่ชื่อฮันเตอร์นะฮะ ไม่ว่าเขาชื่องี้ไหม นะครับแต่เราต้องไปตามหาคนอีกแล้วเลยตัวอยู่ที่นี่ได้อีกนานไหมเนี่ย จะมืดจะค่ำแล้วด้วย ขอของด้วยครับขอกระท่อมล้างด้วย พี่เรายึดหมดไม่สนข่าวใครเป็นของใครเอ่ยยึดหมดอ่ะ โอเคขอบคุณครับ ทรัพยากรที่หาง่ายในตอนนี้นะคือฟาร์มจากกระท่อมร้างแล้วเจอ อะไรครับนี่ อะไรวะโอ้โห เอาล่ะเริ่มออกสำรวจนี่เริ่มเจอสิ่งที่ อลังการแล้วสิ เดินผ่านตรงนี้ได้ปะ หรือต้องเดินผ่านตรงนู้น โอเค เลือกทางที่ปลอดภัยดีกว่าโอ้ยเจ๊ต้นไม้โคตรใหญ่เลยต้นเบ้อเร่อเลยฮะตรงนี้ มีสิ่งอะไรที่น่าแปลกใจกว่านี้ไหม อุ้ยใครมาแกะสลักไว้คนนี้เหมือนจะเป็นทางเดินผ่านนี่เปล่ามันก็ทางเดินแหละ ตรงนั้นรู้สึกจะมีแบบ เป็นหมู่บ้านแล้วก็เป็น ทางเข้าถ้ำหรือเปล่านะเป็นหินถล่ม เอาละ เดี๋ยวค่อยไว้มาสำรวจกันนะครับเรามาตรงนี้ก่อน ตรงนี้เหมือนเป็น อะไรมันไหม้อ่ะเป็นเหมือนลาวาหรือเปล่า แบบลาวามันเผาไหม้อ่ะ ลาวาจะไหลมาสู่ต้นไม้นี้แล้วก็แบบ ทำให้ต้นไม้ตายเนี่ย นี่เจอแล้วครับ hunter แล้วคือประเด็นคือน่าจะมีแบบเป็นหมู่บ้านหรืออะไรอย่างงี้เนี่ยให้เดินหาตามทางอย่างเงี้ยเลย โอ้แล้วแบบหน้าต่างคล้ายๆกับคนที่บ้านด้วย
Tusa, tusas.
เดี๋ยวนะคือมาคุยกับเขานี่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยเขาไม่ได้นำอะไรเราเลยนะครับว่า ให้เราไปเดินทางในดินแดนอะไรแบบนี้ เอาแล้วตูเดินมาทำเพื่ออะไรเนี่ยโคตรไกลแล้วมาแบบ ไม่รู้เรื่องอะไร เอาละเดี๋ยวเดินสำรวจตรงนี้แป๊บนึงมีอะไรให้ สำรวจหรือเปล่า คือผมสนใจแค่ตรง ต้นไม้ใหญ่อะนะฮะมันมีอะไรน่าสำรวจเยอะแยะเลย แถวนี้ไม่น่าจะมีโอเคเดี๋ยวเดินกลับไปก่อน ฝั่งนี้มีกระท่อมร้างอีกแล้วครับเฮ้ยมีของด้วย โดยหมด สะอาดเกลี้ยงเลย <laughs> ตรงนี้เหมือนมีแท่นอะไรเฮ้ย มีเสาบูชาเอ้ยเดี๋ยว หินเนาะโอเคไม่เดินไป เอาล่ะเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อนครับเหมือนจะมีสิ่งปลูกสร้างหรืออะไรทำอะไรต่างๆเนี่ย อาจจะเป็นบ้านชนเผ่าหรือเปล่า ว่าแล้วมันมีหินที่รู้สึกว่าจะพังลงมา เอาละได้เวลาสำรวจดูนิดนึง มีอะไรน่าตื่นเต้นไหมรถตู้จะเดินขึ้นไปได้ไหม โอ้นี่โครงกระดูกใช่ปะ น่าจะเป็นสัตว์แถวนี้ เฮ้ยเอาเดี๋ยวอ๋อเราตัดได้โอเค เฮ้ยเหมือนเป็น ดินถล่มลงมานะ แท่นบูชาอะไรหรือเปล่า ไม่มีเบาะแสเกี่ยวกับพื้นที่แถวนี้เลย มาสำรวจโดโดเฉยๆ โอเคนะครับน่าจะเป็นฉาก หรืออาจจะมี ก็ได้นะแต่เราต้องทำ quest ไปเรื่อย แต่ตอนนี้ต้องเดินกลับบ้านก่อนแล้วไกลโคตรเลย เดินทางลัดดีกว่า <laughs> ง่ายดีเราจะมืดด้วยน่าจะกลับตอน รุ่งสางอ่ะถึงจะถึงบ้านโอเค แล้วก็รู้สึกว่าดินแดนนี้จะสมชื่อจริงฮะ ทะเลทรายไม่มีน้ำสักนิดเลย เมื่อนึกขึ้นได้ว่าเขาให้สร้างตลาดอีกที่หนึ่งเพื่อทำการค้าขาย สรุปทุกเดินกลับมาอีกรอบหนึ่ง โอเค โอเค วางได้เปล่า วางได้หรือเปล่า วางตรงนี้แหละ สร้าง เท่าที่ผมเข้าใจนะว่าไอ้ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ตลาดหรือเปล่าอาจจะเป็น <laughs> ผมจะแปลผิดว่ะ ศัพท์มัน คล้ายๆกันนะเปล่านะครับอาจจะเป็น เหมือนจะเป็นคลังแบบ คลังเก็บของแต่ละพื้นที่แบบให้แบบ ให้ชนเผ่าเราเอามาเก็บตรงเนี้ยคือสมมติว่าเราเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยแบบเราก็มาเอาจากตรงนี้ได้เลยอ่ะนะครับ ก็คือมันมีคลังอีกคลังนึงก็คือคลังเก็บของ แต่คลังตรงนั้นเราจะเก็บไว้แค่แถวบ้านเราเท่านั้นไม่สามารถ มาระยะไกลได้ กะละมังนะฮะ น่าจะเป็นประมาณนั้น นั่นคือประเด็น <laughs> ตอนแรกผมกะว่าจะไปสร้างที่ ชนเผ่าเราแล้วฮะแต่เพิ่งนึกได้ว่าอยู่บ้านมีแล้วจะไปสร้างอะไรที่บ้านก็มาสร้างที่นี่เลยซะสิ แล้วต้องเดินกลับมา
Wa satasatinge.
เอาละตอนนี้เขาแนะนำให้เราแล้วแหละนะครับว่า เราต้องไปหาผู้เฒ่า เพื่อคุยอะไรเขาบางอย่างแล้วเขาก็บอกด้วยว่าเราไม่มีอะไรจะเทรดกับคุณครับก็คือไม่มีอะไรจะแลกเปลี่ยนเพราะว่า แถวนี้มันรู้สึกว่าจะแบบแห้งแล้งเกินไปนะครับก็เลยแบบคือคุณสร้างอะไรขึ้นมาเราไม่มีอะไรจะเทรดกับคุณคุณพังทิ้งดูนี้ไม่ฮะเราไม่พังทิ้ง เฮ้ยโดนไฟตายไปเนี่ย หลังจากที่เดินทางมาไกลพอสมควรแล้วก็มาเจอกับชนเผ่า แต่ไม่มีใครอยู่ แล้วมีน้ำ โอ้โห เดินมาตั้งไกล โอเคซดไปเลยแล้วกันแล้วก็เก็บน้ำ โอเคเก็บน้ำสำรองไว้ก่อนนะครับเราเพิ่งกลับมา เกือบกระหายน้ำตายแล้วเพราะว่าตัวนี้มันรกแร้งซะเหลือเกิน ใครมันอยู่ตรงนี้ได้วะเนี่ย เฮ้ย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  อ๋อคุณนึกว่าจะเป็นทางลงไปต่อ <laughs> ไม่คุณนึกแบบมันมีอะไรจะทำอะไรไง เฮ้ยแต่ทำไมมีอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเหมือนเป็น ไอ้เขาเรียกว่าเขี้ยวของไอ้ตัวหนอนอะไรวะที่มันเป็น ที่มันมุดอยู่ในทรายอ่ะ เขาเรียกว่าหนอนอะไรช่างเถอะนะฮะแต่ไม่คล้ายกันเป็นเขี้ยว แต่ตอนนี้จะเพิ่งสนใจฮะไปตามหาผู้เฒ่าก่อน ตัวครับผมตามหาแล้วก็จะมา โน้มน้าวคุณเรื่องที่อะไรไม่รู้ช่าง <laughs> เจอกระท่อมเราก็ต้องดูของเป็นธรรมดาฮะ อ้าว แล้วไม่มีของเหรอ อ๋อกดฝั่งนู้นไม่ได้ครับ เฮ้ยได้ดินด้วย โอเคผมครับ เอาล่ะเจอผู้เฒ่าแล้ว เป็นโอ้โหแต่แบบ แถวนี้แบบอลังการว่ะ น่าอยู่ด้วย เอาละฮะเราก็ได้เรื่องราวคร่าวๆจากผู้เฒ่าคนนี้นะครับว่า เหมือนว่าผู้เฒ่าไอ้พวกผู้สูที่ส่งเรามานะครับก็คือที่เราทำ quest ด้วยทุกทีนะครับก็คือเขาส่งมาให้เรา พูดคุยเขาเพราะว่าเขาสามารถช่วยเราหลบหนีจากเกาะนี้ได้นะครับแต่เขาบอกว่าเราไม่สามารถหลบหนีจากเกาะนี้ได้เพราะว่าตัวเทพไม่ ช่วยเรานะครับก็คือไม่ได้ฝั่งเราอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องมาสร้างถิ่นฐานที่นี่เอาละ อยู่ที่นู่นแล้วก็ที่นี่มันต้องมีแท่นวาร์ปเพื่อกลับไปกลับมาสิเพราะว่าโคตรขี้เกียจเดินกลับเลย ตอนนี้ไม่มีของครับ เรารู้สึกตรงนี้มันจะโดนเพ โดนไอ้สะพานที่เราสร้างนะครับก็รู้สึกว่าจะโดนพายุฝนทำลายไปนะครับเราก็มาสร้างขึ้นใหม่ เราเป็นผู้กอบกู้นี่เองเฮ้ยโคตรจะเท่เลยตู แต่ตอนนี้ คือเอาจริงผมน่าจะมาสร้างกระท่อมที่นี่มากกว่าใช่ งั้นเราต้องหาแบบ เดี๋ยวค่อยไปย้ายตรงนู้นมาแล้วกันเพราะว่าสูตรมันจะพังได้นะ เอาละเรามาสร้างมันพื้นที่ตรงนี้แหละเพราะว่ามันเป็น ใจกลางที่นี่ตรงนี้น่าจะสร้างได้ กระท่อมหลับนอน โอ้เจ๊ เอาละฮะโคตรกรูกระไรแล้ว กระท่อมสองอัน เอาละฮะเรียบร้อยแล้วก็สร้างสตู สร้างคลังเก็บของ อันนี้แต่นี้คงไม่มีที่จะป่าวะ มันมีแม่น้ำเลยซะด้วย เก็บของไว้ในป่าแล้วกัน โอเคตรงนี้ครับ ปักเอาให้เรียบร้อยฮะ คุยกับผู้โสเฮ้ยเดินมาหาพอดีเลยครับต้องการคุยกันด้วยพอดีเลย โอ้ตรงนี้ก็มีพื้นที่แท่นบูชาเหมือนกันครับแต่ละชนเผ่ามันก็จะมีเหมือนกันแต่ที่นี่น่าจะเป็นเพราะอะไรไม่รู้นะฮะ อาจจะเป็นภัยแล้งหรือเปล่า โอเคเริ่มทำลายของเก่าแล้วก็ สร้างของใหม่ขึ้นมานะ ต้องทุบหินเหรอเนี่ย เอ้ยเอาดินไม่ใช่ดินเอ้ยไม่ใช่หินเป็นดิน ไม่คือจะทุบจะทำยังไง ต้องทุบไอ้ ดินพวกนี้ออกใช่ปะ จัดให้ครับจัดให้ ปัก เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้ตูต้องทุบเลยไปเนี่ย อ๋อแล้วอ๋อโอ้นี่ไงทุบเคลียร์ออกแล้วเราก็มาสร้างใหม่ ทุบแล้วก็สร้างไม่เสร็จทุบทำเพื่ออะไรนะฮะตอนนี้ก็คือต้องการสายศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็หนัง ประเด็นคือหนังมันอยู่บ้านด้วยนี่สิ ต้องไปล่าหนังใช่ไหมเนี่ยมันสามารถเอาของมาจาก store นู้นได้เปล่า ไม่มีของอะ store นี้ไม่มีของ อันนี้ที่ขุดกับอันนี้มันอันเดียวกันนะเปล่าอยากรู้เหมือนกันนะว่าแร่นี่คือแร่อะไร เอาเดี๋ยว ช่องว่างมี แล้วขุด ได้อะไรอ่ะ เอ้า <laughs> เดี๋ยวนะโอ้นี่ไง นี่ฮะ ทรายศักดิ์สิทธิ์เลยนี่ คุณนึกว่าแรกอมตะเห็นซะสีเหลืองอลามเลยนึกว่าทองอะตอนแรกอะ โอ้โหมันเป็นทรายศักดิ์สิทธิ์ เอาเรื่องอยู่นะ โอเคตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าทรายศักดิ์สิทธิ์หาจากที่ไหนแล้วก็ตอนนี้เหลือแค่หนัง โอเคต้องออกไปล่าสัตว์ใช่ไหมเนี่ย โอเค ตามไปแล้วฮะ40น่าใช้เยอะ ไป ตอนแรกนึกว่าเขาให้เอา pickaxe มาขุดอันนี้มันเป็น hook นี่หว่า ที่ขุดเหมือนกันแหละฮะ ลำบากลำบน โอเค ได้มา70ชิ้น ได้เจอแล้วเจอตัวแรกคูณ ไปไหนเอ้า มันไม่มีธนูให้ล่าสัตว์เลยไง เฮ้ยเอาของเต็มเดี๋ยวโอ้มีหนังด้วยนี่ไงได้หนังละหนึ่ง แต่ประเด็นคือตอนนี้ของมันเต็ม จะเอาอะไรทิ้ง ทิ้งไม่ได้ โอเค สวยแล้วตู เก็บของก่อน เฮ้ยเดี๋ยว จะบอกแล้วตูตัดต้นไม้แล้วแรกขุดมันไม่อยู่ เฮ้ย เอา ชิบหายแล้ว เลขตัวเดียวนะ เฮ้ย มึงไปไหน เฮ้ย เอา เฮ้ยตอนมีต้นไม้อยู่มันมีเยอะนะ แต่พอตัดแล้วมันหายไปเลยว่ะ เอาแล้ว เงียบกริบเลย หรือว่าไปทำลายพื้นที่อยู่ของมันมันก็เลยแบบไม่อยู่ ซวยตูแล้ว ตัดไม้เพื่อเอาออกเพราะมันบังวิสัยทัศน์ในการมอง <laughs> เฮ้ยเชี่ยมันไม่อยู่ด้วย ทำไงล่ะทีนี้ มาแทนบูชาไหม ของครบ ปักเขาให้ ปักเขาให้แล้วก็ สายศักดิ์สิทธิ์ เหมือนเป็นแรกกรรมฐาน เอ้ายังไม่เสร็จอีกเหรอ <laughs> โอ้ต้องต่อนี้ขึ้นอีก ทราย เอ้าแล้วไม่ใช่หนังอีก จิบหายอีกแล้ว หนังอีกเหรอ แล้วก็ฝาพอแล้วมันจะไม่พออีก เฮ้ยขาดอีก3กันอีก เราต้องการ6ชิ้น6ตัวนะครับ การไปทำไอ้แท่นบูชาไปจับ โอเคตัวหนึ่งเห็นฝั่งนี้นั่งไงนั่งไงเจอละเจอละ มาจิ้มซะดีๆโอเค สี่ตัวอีก2เดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปป่านู้นเลยนะมันไกล ขอป่าเอ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้วอะไรจิ้ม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 โอเคครับ เหลืออีก1ตัว อยู่ไหน ขอดี เฮ้ยเดี๋ยวหอกมันปาได้ปะ หอกปาได้ดีกว่า ไม่ฮะ เราไม่ปาหอก มี5ตัว คราวนี้คุณยังเสร็จนะ ปักก็ให้ ปักก็ให้ หมดแล้วเอ้ยเอาอย่าง โอเค อ้าวแล้ว ข้างบนมันใช้อีกโอ้โหพระเจ้า ไม่เห็นใจกันบ้างเลยจะให้ทำงานไปถึงไหนฮะ คือต้องใช้หนังอีกแล้ว ปักเขาให้ ให้มันเสร็จเถอะนะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะ เอาละรู้สึกว่าเมื่อกี้จะเป็นคำใบ้เกี่ยวกับ แท่นบูชายันตรงนี้นะฮะ เราเริ่มมี ค้างคาวเฮ้ยไม่ใช่สิโครงเรื่องนะฮะใช่คือแบบ มีค้างคาวเพิ่มเติม นะครับก็มีเรื่องราวเพิ่มเติมเมื่อกี้รู้สึกจะเป็นการเดินทางออกจากเกาะนี้หรือเปล่านะแล้วแบบล่องเรือไปเรื่อยๆแล้วเกิดพายุแล้วก็ทำให้เรือพังแล้วก็แตกสลายไป นะฮะก็จะเป็นเรื่องราวของแท่นบูชานี้ไอตอนแท่นแรกนี่คือเห็นแค่เรือนะครับคือเราสามารถออกไปจากเกาะนี้ได้แต่พระเจ้าไม่อวยพรให้คุณออกไปจากเกาะนี้คุณเลยต้อง สิ้นลมหายใจในทะเลไป โอเคก็สำหรับใน part นี้เดี๋ยวผมขออยู่ในเพียงเท่านี้แหละแล้วกันนะครับ ก็แท่นบูชาเราก็เสร็จเรียบร้อยนะ คือผม โคตรขี้เกียจเดินกลับไปกลับมานะกับการฟาร์มดัง โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าครับสวัสดีครับ